สื่อการสอนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชา ความเป็นมาความหมายของวันมาฆบูชาคำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือนสามย่อมาจากคำว่ามาฆบุรณมีหมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือนสาม มาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือนสามตามปฏิทินจันทรคติของไทยถ้าปีใดมีเดือนอธิกาสคือมีเดือนแปดสองหนจะเลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือนสามหลังวันเพ็ญเดือนสี่ความสำคัญของวันมาฆบูชาคือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันถึงสี่ประการ จึงเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาต ความสำคัญของวันมาฆบูชาคือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือนซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆหากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เหตุการณ์สำคัญในวันมาฆบูชาหนึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์สองพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยมิได้มีการนัดหมายสามพระภิกษุเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก สี่พระภิกษุทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง สถานที่สำคัญพระพุทธรูปยืนกลางมณฑลมหาสังฆสันนิบาตในโบราณสถานวัดเวฬุวันมหาวิหารเมืองราชคฤห์รัฐพิหารอินเดียเป็นพระพุทธรูปสร้างใหม่ปัจจุบันเป็นสถานที่จาริกแสวงบุญสำคัญของชาวพุทธทั่วโลกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดในวันมาฆบูชาเกิดภายในบริเวณที่ตั้งของกลุ่มพุทธสถานโบราณวัดเวฬุวันมหาวิหารภายในอาณาบริเวณของวัดเวฬุวันมหาวิหารซึ่งเป็นลานจาตุรงคสันนิบาต กิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติการปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนาในวันนี้ก็คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าหรือไม่ก็จัดหาอาหารข้าวหวานไปทำบุญฟังเทศน์ที่วัดตอนบ่ายฟังพระแสดงพระธรรมเทศนาในตอนกลางคืนจะพากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดเพื่อชุมนุมกันทำพิธีเวียนเทียนรอบพระอุโบสถพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์โดยเจ้าอาวาสจะนำว่านโมสามจบจากนั้นกล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนทุกคนว่าตามจบแล้วเดินเวียนขวาตลอดเวลาให้ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณจนครบสามรอบแล้วนำดอกไม้ธูปเทียนไปปักบูชาตามที่ทางวัดเตรียมไว้ เป็นอันเสร็จพิธี หลักธรรมวันมาฆบูชาหลักธรรมที่ควรนำไปปฏิบัติได้แก่โอวาทปาติโมกข์หมายถึงหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาอันเป็นไปเพื่อป้องกันและแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นหรือคำสอน อันเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาหลักธรรมประกอบด้วยหลักการสามอุดมการณ์สี่วิธีการหก